รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โต๊ะแชร์มหาชน
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโต๊ะแชร์มหาชน ชวนเหล่าซุปตาร่วมล้อมวงเล่าเรื่องราวที่มหาชนอยากรู้
อยากถามพี่ดาราว่าเคยมีคนดูอินจัดจนเอาไปเล่นเกินเลยนอกจอบ้างไหมครับ
จำได้ดาราตัวจริงสวยกว่าตัวจริงอีกนะ
จริง
เช้าเราไปตลาดเนี่ยเรารู้เลยว่าละครเรตติ้งเราดีมากเพราะว่าไปตลาดแม่ค้าทักเลยทักว่าไงเอาปลาดุกหรือปลาช่อน
เจ้ากระบุ๋มนี่เคยถึงขั้นโดนเอาปืนจ่อหัวเลยเหรอเรื่องเป็นไง
ใช่ใช่เมื่อกี้มึงพูดอะไรวะ ยิงกระบาลเลย
เรื่องที่มหาชนไม่เคยรู้จะได้รู้จากที่นี่ที่เดียว
เรื่องที่หนึ่งรักความสะอาดหนักมากถึงขั้นพกฝักบัวติดตัวไปทุกที่
ลุงอะคิดว่าเป็นพี่แตนพี่แตนอะเวลาไปไหนมาไหนเขาชอบพกของกินเขาก็น่าจะเอาฝักบัวไปด้วยเอาไป
ฝักบัวด้วยแล้วฝักบัวแง่กินเหรอ
ฝักบัวเม็ดเลยเหรอ
ไม่ใช่
เคยคิดฆ่าตัวตายเพื่อหวังเอาเงินประกันให้ครอบครัว
โอ้ย
ของใคร
ผมคิดว่าเป็นพี่สมจิตครับเฮ้ยเพราะว่าในช่วงที่พี่สมจิตประสบความสำเร็จเนี่ยน่าจะทำประกันไว้เยอะแล้วตอนหลังมาเปิดกิจการมาก็เจ๊ง
เรื่องนี้ไม่ใช่พี่ป๋องแน่นอนเพราะพี่ป๋องเนี่ยส่วนมากจะเอาเงินมาให้หมอนวด
นำทีมแชร์โดยนีโน่เมธานีและวิลลี่แม็กอินทอช
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่คนเหล่าบรรดาซุปตามาตอบคำถามที่มหาชนอยากรู้กันครับ
พร้อมที่จะเผยความลับที่แม้แต่คนในวงการเดียวกันยังเดาไม่ถูกในรายการ
โต๊ะแชร์มหาชน
วันนี้รับประกันความสุขสนานแน่นอนนะครับเพราะแขกรับเชิญของเราแต่ละคนเนี่ยมาพร้อมความฮากันทั้งนั้น
ขอต้อนรับนักมวยสายฮาสมจิตจงจอหอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
ครับ
ตลกตัวเล็กน่ารักคิงก่อนบาย
สวัสดีครับ
นักแสดงรุ่นใหญ่ตัวแม่ของวงการแตนราตรี
มาด้วยหนูหินอินเตอร์คุณรุ้งราวัน มาที่ตลกสายลุยจักรบุ๋มเชิญยิ้ม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
และตัวพ่อแห่งวงการผีป๋องกพล
โอ้โหมีสอยด้วยมีสอยดาวด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
เชิญน้องๆนั่งเลย
เชิญเชิญเชิญ
นี่เมื่อกี้ปิดหน้าเดินรวบผมมาอย่างนี้นะที่แรกจะขอต้อนรับแม่ทุมละ เหมือนแม่ทุมมากเลย
แม่ทุมเหรอ
แม่ทุมเลย
เอาซะสวยเลย
อ่ะวันนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเรารวมนักแสดงสมทบยอดเยี่ยมแห่งวงการละครนะครับมาอยู่ด้วยกันหมดแล้วสร้างสีสันกันอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนเลย
คือละครเรื่องไหนไม่มีคนเหล่านี้เนี่ยสีสันมันหายไปเลยนะ
จบเลยละครเรื่องนั้นไม่ดังแน่นอนเพราะฉะนั้นจำหน้า6คนนี้ไว้ทุกเรื่องต้องมี6คนนี้
โอ้ทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่องต่อจากนี้ไปนี่จั่วไว้ก่อนเลย
ครับผม
จั่วดีมาก
ทุกเรื่องทุกช่อง
ต้องอยู่อย่างนี้
แล้วก็อีกอย่างถ้าจะให้ดีกว่านี้ต้องมีตัวพ่อพระเอกหรือแม่พระเอกที่ฮาๆทั้งตวง
ใครนะครับผมนึกไม่ออกจริง
มันไม่มีใครเกินนีโน่ไปแล้ว ถ้าจะเป็นพ่อหรือแม่พระเอกเล่นได้ทั้งพ่อและแม่
ไม่เป็นแต่อนาคตถ้าเป็นไม่มีงานเป็นแม่พระเอกก็เอาละ
เฮ้ย พี่แตน
อะไรอ่ะโอ้ยจะหัวเราะ
ยังติดพันอยู่ ยังติดพัน
จบยัง
รายการเหรอเพิ่งเริ่มเองบทแจ้งเกิดของพวกคุณคืออะไรที่คนเขาจำกันได้ในวงการโทรทัศน์ของเรา
พี่แตน
ก่อนเลย
คืออย่างนี้บทแจ้งเกิดนะคะก็คือบทเมียน้อย
แค่เรื่องบทแจ้งเกิดก็แซ่บไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะครับช่วงหน้ายังมีเรื่องราวเด็ดๆอีกเพียบพักเบรกสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อนะครับ
เล่นเรื่องชาติพยัคฆ์ของพี่นกฉัตรชัยช่อง3เป็นคนสนิทของโป๊ปกับหมากปริญครับ
โอ้สุดยอด
ครับเป็นม้าให้โป๊ปขี่
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน
บทแจ้งเกิดของพวกคุณคืออะไรที่คนเขาจำกันได้
พี่แตน
ก่อนเลย
คืออย่างนี้บทแจ้งเกิดนะคะก็คือบทเมียน้อย
บทเมียน้อย
ใช่ค่ะอีฉันเล่นเป็นเมียน้อยนะคะโด่งดังมากเมื่อประมาณ30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปีที่แล้ว
ใช่เรื่องยุทธการปราบเมียน้อย ช่อง 3ใช่ค่ะตอนนั้นดังมากเดินไปไหนคนจำได้ไม่ได้จำชื่อจริงนะคะจำชื่อในละคร
อ๋ออันนี้คนเขาจะอินมากๆ
ใช่แล้วหลังจากเรื่องนั้นก็เสร็จตะเพชร
อ๋อ
ยุ่งบ้านแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
โพธาราม
เห็นว่าเล่นกันเข้าไปเพชรไหน
เพชรกัญญา
เจอพี่เพชรมาเดินกันยา
คิง
ครับผม
ของคุณแจ้งเกิดจากอะไรยังไงอธิบาย
ละครเรื่อง กรงกรรมครับทางช่อง 3
อ๋อในกรงเหรอ
ใช่ผมอยู่ในกรงแล้วมีคนกำอยู่จะว่า
คอย
เล่นเป็นเพื่อนพระเอกครับ
โอ้ยเท่อะ
โอ้เล่นเป็นพระเอกด้วย
เด่นคุณงามไส้ งามเนตรงามเนตร ไม่มีใครแก้ด้วย
แล้วว่านามคุณเด่นคุณ
เล่นเป็นเพื่อนเด่นคุณผมรักผู้หญิงคนหนึ่งแต่ผู้หญิงคนนั้นไปรักเด่นคุณ แล้วก็จังหวะที่แบบว่าเรามาเจอที่เพื่อนของเราเนี่ยมัน มากึกมากักกับผู้หญิงที่เราชอบแล้วแย้มประตูเข้าไปอ่ะ แล้ว
เสียใจไงมันแบบ
เปิดประตูไปปั๊บ
โอ้โหนอนนัวเนียกันอยู่ แล้วก็ปิดประตูปิดกลับมาและสุดท้ายเราก็ยอมเพื่อนในเมื่อเรารักเพื่อนก็ฝากเพื่อนรักแฟนเราด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อเราเสียสละเลยแมนเลยสุภาพบุรุษ
ผู้ชายผู้เสียสละ
นี่โดดเด่น
บทดีบทดี
ตอนนั้นแบบว่า
ดังแล้วดังตรงไหนดังอะไร
เรื่องนี้เรตติ้งกระฉูด
เขาเรตติ้งเกี่ยวกับด้วยเหรอ
เกี่ยวนี่ก็ผมอยู่ในเรื่องก็ผมอยู่ในเรื่อง
มาที่พี่ป๋องบ้างพี่ป๋องครับตอนที่แจ้งเกิดกับละครหรือหนังเรื่องอะไรที่ช่องสี่บางขุนพรหมครับ
เดี๋ยวนะนี่ไม่ทัน
คุณยอมไปช่อง
ไม่ทันกันหมดเลย
โคตรเก่าเลย
คือหนังหน้าผมแก่ประมาณนั้นเลยใช่ไหม
อย่าใช้คำว่าหนังหน้าใช้คำว่าผังผืดดีกว่า
พี่ไข่คะงวดนี้ออกอะไรคะ
อ๋องวดนี้ออก08ว่า
เปิดแมสเดี๋ยวคนจำไม่ได้
ของผมนี่ต้องบอกว่าอาจจะไม่เหมือนพี่ๆเพราะว่าผมมาทางสายวิทยุ ผมนี่มาแจ้งก็คือจัดรายการวิทยุเมื่อ30 กว่าปีที่ผ่านมาครับใช่ใช่ก็แรกๆก็จัดรายการเปิดเพลงรับสายเล่นเกมทั่วไปครับจนวันหนึ่งก็มาจัดรายการผีตอนเที่ยงคืน ก็ตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น ย้อนไปสัก30 กว่าปี ผมก็จะหลอกพวกดาราไปตามบ้านผีอะไรเงี้ยครับนะฮะให้ไปทำภารกิจอะไรแบบนี้ไอ้หอยก็โดน
ไอ้หอยก็โดน
ครับผมสมัยก่อนก็จะมีพวกบ้านผีบ้านล้างเยอะอะไรแบบเนี้ยเราก็จะส่งพวกน้องๆทีมงานไปอะไรเงี้ยครับผม
ก็น่ากลัวมากนี่แจ้งเกิดคนทุกคนต้องจำได้
จักรบุ๋มล่ะครับ
ผมต้องถือโอกาสขอบคุณช่อง 3 ด้วยเพราะเมื่อก่อนละครช่อง 3 เนี่ยปีหนึ่งผมยังต่ำๆต้องมี 3 ถึง 4 เรื่อง แทบจะทุกเรื่องเลยได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่หลายๆท่านเนี่ยให้เล่นละครเย็นละครหลังข่าวเยอะมาก
ถอดแมสก่อนถอดแมสก่อนเดี๋ยวใครจำไม่ได้เดี๋ยว
กลัวผู้จัดจำหน้าได้
จำหน้าได้ก็ดีสิครับ
มีแต่กลัวผู้จัดจำ
หน้าได้มาเล่น
คิวไม่มี
ผลงานเราดีด้วยไง เยอะเยอะแต่ผลงานที่แจ้งเกิดจริงๆจะเป็นซิทคอม
ใช่
ผมจะเล่นซิทคอมของพี่บอยถกลเกียรติบ้านนี้มีรักคนจะจำผมได้ในบทสกล สกลบ้านนี้มีรัก12 ปีครับกับซิทคอมเรื่องนี้
ใช่ตัวหายาวครับถ้าซิทคอมถ้าดีปั๊บเนี่ยเล่นกันยาวเลยอยู่กันยาวเลยดูหินละลูก
คือเรื่องที่แจ้งเกิดเลยคือหนังเรื่องหนูหิน The Movie ค่ะใช่แล้วก็ทุกวันนี้คนก็ยังเรียกว่าหนูหินอยู่
หนูหิน
มันเล่นเป็นตัวการ์ตูนนะคะแล้วเวลาแบบว่าไปไหนมาไหนตอนแรกๆเลยเนี่ยเขาแทบไม่เรียกชื่อลุงเลยเขาจะเรียกหนูหินตลอดบางทีเรียกชื่อลุงเนี่ยเราไม่หันเพราะเราลืมคนก็จะจำได้ว่าแบบว่าเป็นหนูหินทุกวันนี้บางทีเด็กตัวเล็กๆอ่ะยังเรียกลุงว่าหนูหินอยู่เลยลุงงงๆทำไมเกิดทันเปล่าเขามาฉายซ้ำไปซ้ำมา
มาฉายซ้ำยังดีนะมันได้ทุก target นะเด็กมันจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็ยังจำคุณได้ นี่ครับคุณสมจิตครับ
ผมจริงๆก็ไม่ค่อยมาทางสายละครอะไรมากครับเพราะว่า
อะไรไม่มาก เล่นเยอะมากเยอะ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 
คนก็ได้จำบทบาทเท่าไหร่ครับแต่หลักๆที่เล่นใกล้ชิดที่สุดคือใกล้กับโป๊ปกับหมากปริน เล่นคู่กันครับผมเป็นเล่นเรื่องชาติพยัคฆ์ของพี่นกฉัตรชัยช่อง3เป็นคนสนิทของโป๊ปกับหมากปรินครับ
โอ้สุดยอด
ครับเป็นม้าให้โป๊ปขี่เป็นม้าให้โป๊ปขี่ครับ
ไม่ใช่
ขี่ม้ายิงปืนกัน
ขี่ม้ายิงปืน
ครับเป็นคนที่รักความยุติธรรมจะทำให้คนจำชื่อว่าสมใจชื่อสมใจในเรื่อง
สมใจ
อันนี้ในช่วงแรกเราเป็นช่วงของคำถามมหาชนนะครับสนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวๆครับ
นะฮะ เราจะรวบรวมคำถามนะครับที่มหาชนเขาอยากรู้ที่เกี่ยวกับพวกคุณมากที่สุดแล้วเขาจะตั้งขึ้นมาพวกคุณต้องตอบแบบไม่มีกั๊กเลยนะฟังกันได้ดีครับคำถามมหาชนวันนี้ก็คือ
โอ้ยทุกคนดูเล่นละครเก่งหมดเลยนะคะ
บางคนน่ะเล่นเป็นคนใช้อ่ะบ่อยๆเล่นเหมือนมากๆเลย
บางคนก็เล่นดีๆบางคนก็เล่นได้หน้าหมั่นไส้
โอ้เล่นขนาดนี้คนดูต้องอินบ้างแหละครับ
น่าจะโดนด่าก็เกือบโดนตบกันบ้างแหละ
อยากถามพี่ลาลาว่าเคยมีคนดูอินจัดจนเอาไปเล่นเกินเลยนอกจอบ้างไหมครับ
คำถามมหาชนนะครับก็เคยเจอคนที่เขาดูคนดูเนี่ยเขาที่อินจัดๆกับสิ่งที่คุณทำการแสดงอยู่ไปตลาดไปเจอที่ไหนอะไรยังไงบ้างไหมแค่นั้นเอง
คือเรียกไอ้อีไม่ต้องมาซื้อของกูไม่ขายมึงถ้าเล่นร้ายมากๆอย่างเงี้ย
มีป่ะ
มีไหม
พี่แตนเองค่ะพี่แตนเอง
ยังไงคะ
พี่เดนเองค่ะพี่เดน
รู้แล้วเล่ามาสิ
สมัยเล่นละครเรื่องไอ้เรื่องเป็นเมียน้อยนี่แหละแล้วเขาเรื่องนี้ดังมากในเรื่องเขาชื่อเจี๊ยบชื่อคุณเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปซื้อจำได้ว่าไปซื้อผลไม้ซื้ออะไรก็ไม่รู้เราก็นึกว่าจะแม่ค้าหูหนวกหรือเปล่าวะเราพูดด้วยเขาก็ไม่ยอมพูด แล้วแม่ค้าคะอันนี้เราเท่าไหร่คะก็เฉย ก็เฉยแม่ค้าคะอันนี้เท่าไหร่คะสักพักนึงนะทั้งแม่ค้านะทั้งแผงนะหันมามองเราหมดเลยนี่ไงอีเมียน้อย
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน คำถามมหาชนนะครับก็เคยเจอคนดูเนี่ยเขาที่อินจัดๆกับสิ่งที่คุณทำการแสดงอยู่ไปตลาดไปเจอที่ไหนอะไรยังไงบ้างไหม
สมัยเล่นละครเรื่องไอ้เรื่องเป็นเมียน้อยนี่แหละ แล้วเขาเรื่องนี้ดังมากในเรื่องเขาชื่อเจี๊ยบแล้วก็ไปซื้อจำได้ว่าไปซื้อผลไม้ซื้ออะไรก็ไม่รู้เราก็นึกว่าจะแม่ค้าหูหนวกหรือเปล่าวะเราพูดด้วยเขาก็ไม่ยอมพูด แล้วแม่ค้าคะอันนี้เราเท่าไหร่คะก็เฉย ก็เฉยแม่ค้าคะอันนี้เท่าไหร่คะก็เฉยสักพักแม่งซุบซิบกันเอง นี่ไงนี่ไงอย่าไปขายให้มันนะเนี่ยเล่นเป็นเมียน้อยเล่นเป็นเมียน้อยนะแย่งผัวเขาในเรื่องละครเนี่ย ฉันตกใจมากเลยอะตอนนั้นยังเด็กๆอยู่เลยอะยังละอ่อนบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยอะตายแล้วตายจะโดนตบทั้งตลาดไหมวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยนี่ไงแล้วสักพักนึงนะทั้งแม่ค้านะทั้งแผงนะหันมามองเราหมดเลยนี่ไงอีเมียน้อยไงอีเมียน้อยนั่นอีเจี๊ยบไงชื่ออีเจี๊ยบชื่ออีเจี๊ยบแต่นั้นมาตลาดนั้นเคยเดินอีกเลย
อันนั้นถ้าย้อนกลับไปได้ถ้าเป็นตอนนี้แล้วแม่ค้ามีปฏิกิริยาอย่างนี้ล่ะ
โอ้โหมาสิคะพี่แม่ค้า มาเลยตอนนั้นหนูยังเด็กอยู่หนูไม่มีมือมีเท้าหนูอายหนูกลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มาสิคะ
ไม่พี่ตาแล้วตอนนั้นพี่ตาไม่บอกว่าละครพี่
โอ้โหตอนนั้นมันกลัวมากคือเด็กอะเราเล่นแล้ว
ยังใสซื่อบริสุทธิ์
เราไม่จะถ่ายเถียงไงวิ่งออกมาเลยแต่ยังมีแว่วๆมานะนี่ไงมันเดินไปแล้วเมียน้อยนี่ไงเมียน้อยนี่ยุทธการปราบเมียน้อยตัวนั้นดังมากอะไรอย่างเงี้ยโอ้มันก็อินจนเราแวงไม่ได้กล้าเดินตลาดหลายวันเลยอะเขากลัวซ้ำซ้อนอีกไงกลัวมาก
บางคนเขาเจอเปลือกทุเรียนตกเลยนะ
ใช่แล้วมีนะอยู่ข้างน่ะมันก็ยังไม่คิดหูหนวกมั้ง แต่ทำได้ไหมเนี่ยจำไม่ได้ชื่อเรื่องนั้นน่ะ อีนี่เขาบอกลาตีไงลาตีว่าอยู่ข้างเนี่ยมันไม่เกรงใจเลยว่าคุณจะ เราจะว่าเขาก็ไม่ได้เนาะสักพักนึงเราก็หันมามึงก็เถียงกันอยู่อ๋อลาตีค่ะหนูลาตีอีลาตีเนี่ยไอ้ลาตี
จริง ดูแลเขาด้วยนะอยู่ใกล้ๆอ่ะ ยายก็ตกเวทีไป
แล้วมีคนขอถ่ายรูปไหม มีคนขอถ่ายรูปไหม
มี
ยังไง
เป็นงานบวชและงานแต่งจำไม่ได้แล้วแล้วโอ๊ยพี่ดาตี จำได้ดาราฉันตัวจริงตัวจริงสวยกว่าตัวจริงอีกนะ
ตัวจริงสวยกว่าตัวจริงได้รู้แล้วว่า
เราก็เดินไปโอ๊ยเพ่กินเหล้าหน่อยดิผู้ชายด้วยนะมาดิกินเหล้าหน่อยดิโอ้พี่ไม่กินแล้วค่ะขอโทษไม่กินนะคะเป็นผู้หญิงไม่ได้หรอกโอ๊ยโถยนี่ก็เป็นดาราดังนักไงโถ
สะบัดมือเลย
สักพักกอดคอไว้เลย โอ้โห
ล็อกคอเลยเหรอ
ใช่กอดคอเลยเอาโทรศัพท์ไม่มีโทรศัพท์ด้วย วิ่งแล้วลากเราไปเอาโทรศัพท์เพื่อนเราก็จะสะบัดแล้วว่าโอ้ยคนเมาเล่นกับคนเมาเล่นยากมากเลยนะโอ้เล่นยากจริงนะพอเราไม่ถ่ายรูปหญิงนักเหรอ สวยนะแน่ ปากนี่แน่ กินหน่อยดิกินหน่อยดิไม่กินเอากินดิกินกินกิน
จำแม่นจำ
โอ้โหจำได้เลยอ่ะ
ภาพมันไม่ได้อะนะมันก็ลำบากแต่เราภูมิใจไหมเวลามีคนมาทักเราแบบเนี้ยในฐานะเป็นดารานักแสดง
ภูมิใจขอบคุณมากที่จำได้แต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้ขอดีๆเราก็ให้ทายแต่บางทีเราก็เข้าใจคนเมานะแต่บางทีก็ต้องฟังเราบ้างมันไม่ฟังเราพูดเลยอ่ะเขาพูดแต่คนเดียวพอเราเดินหนีก็ไอ้หญิงนักเหรออะไรอย่างเงี้ยถามว่าดาราก็น้อยใจนะบางทีเราเขาเป็นผู้ชายเงี้ยเราไปอยู่ใกล้ๆก็อันตรายอีกไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรเรา
ก็มี
ระหว่างที่เขาไม่ทำอะไรเราก็ทำเขาก่อนเลย
นี่
อันตรายที่เขาไม่ใช่อันตรายที่เรา
มีไหม มา
คิง
คิง
พอละคร on air ไปกลางคืนตอนเช้าเราไปตลาดเนี่ยเรารู้เลยว่าละครเรตติ้งเราดีมากเพราะว่าไปตลาดแม่ค้าทักเลย
ทักว่าไง
เอาปลาดุกหรือปลาช่อน
โอ้ย
คือแปลว่าเขาต้องจำเราได้เลย
เหมือนเขินๆเนี่ยเล่น
ไม่มั่นใจว่าแบบนี้เล่นได้ไหม
เล่นได้เล่นได้แต่มันจะเขินเพราะมันอยู่กับหมู่เพื่อนไง ยิงไปก่อนยิงไปก่อนเลย
แล้วปูพื้นไปก่อนคือคนจำได้จริงแต่ว่าเวลาเข้ามาทักก็จะแบบว่าเป็นไงล่ะไอ้หวัง โดนแย่งแฟนอะไรเงี้ยแล้วก็ลืมก็เฮ้ยเป็นไงโดนแย่งแฟนเหรอเมื่อคืนเฮ้ยอะไรแล้วเราก็มานึกในใจเฮ้ยอะไรวะ เมียใครมาจีบเมียเราหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมานึกได้อ๋อละครเมื่อคืนกงกรรมอะไรเงี้ยแต่ด้วยว่าภาพที่ผมรับเป็นเพื่อนพระเอกและเป็นผู้ที่รักเพื่อนแล้วก็เสียสละเนี่ย ก็ไม่มีคนหมั่นไส้ไม่ค่อยมีคนหมั่นไส้เราเพราะว่าภาพลักษณ์เราก็เกือบจะพระเอกและอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวพระเอก
แค่โกนหัวห่มจีวรก็เป็นพระเอกแล้ว
ชื่อเอก
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลาไปออกอีเวนต์ตามต่างจังหวัดมากกว่าไปเตะฟุตบอลอะไรเงี้ยแฟนๆก็จะมาขอถ่ายรูปก็เจอคล้ายๆกับพี่แตนเนี้ย
ว่า
ก็กระชากเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม เรื่องราวที่เหล่านักแสดงต้องเจอ แค่เรื่องแรกของคุณแตนก็เดือดสุดๆ ใช่ไหมล่ะครับ พรุ่งนี้กลับมาฟังเรื่องราวของคุณคิงกันต่อ จะถึงขั้นลงไม้ลงมือกันไหม ต้องมาฟังกันต่อพรุ่งนี้ เวลาดีเวลาเดิมนะครับ
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลาไปออกอีเวนต์ตามต่างจังหวัดมากกว่า ไปเตะฟุตบอลอะไรเงี้ย แฟนๆก็จะมาขอถ่ายรูป คนเมาก็เหมือนกัน กระชากมาแล้วขอถ่ายรูปแล้วไหนกล้อง
ไปงานเดียว
นี่กล้องใครอะกล้องใครอะ
อย่างไปเดินตลาดเนี้ยค่ะเขาก็จะบอกอ๋อทำไมตัวจริงเรียบร้อยไม่เห็นเหมือนในทีวีเลยแล้วก็คิดว่าเอ๊ะหรือเราต้องเดินอย่างนี้ มาแล้วมาแล้ว
ไปเดินตามห้างแล้วมีแฟนรายการอ่ะ
ครับ
พี่พาใครมาด้วย ดูเห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยเดินตาม
ผมก็เจอขี้เมาเหมือนกัน เฮ้ยสมจิตเป็นนักมวยตลกจริงเปล่าวะมาถึงผมตบโต๊ะปังเฮ้ย10 คนวิ่งหนีหมดอ่ะ